สวัสดีนะครับก็ขอพระคุณความรักโดยเฉพาะการปกป้องจาก พระโลหิตของพระเยซูที่อยู่เหนือชีวิตพี่น้องทุกๆท่านนะครับในวันนี้ในวันศุกร์ที่31ธันวาคมซึ่งเป็นวันสิ้นปี ก็ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ19ถึงข้อที่30นะครับฟิลิปปีบทที่2ข้อที่19ถึง30เพราะ เป็นความรู้สึกที่การที่เปาโลในฐานะที่เป็น ผู้รับใช้ที่มีต่อพี่น้องคริสเตียนในเมืองฟิลิปปีนะครับ เปาโลได้ขณะที่เขียนจดหมายนี้ติดคุกอยู่แล้วหัวใจความรู้สึกรักและห่วงใย นะครับ และความสัมพันธ์ที่มีต่อพี่น้องจึงได้เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาและ เปาโลก็พูดในตอนท้ายก็พูดถึงว่าท่านเองเนี่ย คิดที่จะส่งทิโมธี ไปหาพวกเขาและในตอน พูดต่อมาบอกว่า แต่เปาโลก็บอกต้องการให้ เอฟาโฟทิตัสนะครับเอปาโฟ ติตัส ซึ่งเป็น อยู่ในทีมของเปาโลไปแทน ทันทีรู้สึกอาจจะเป็น เรื่องเร่งด่วนเพราะฉะนั้น เปาโลได้บรรยายถึง ลักษณะ ชีวิตฝ่ายวิญญาณของทั้งสองคน นี้ว่าเป็นคนมี บุคลิก ชีวิตอย่างไร ให้เรามาดูคนแรกกอไก่ครับในทิโมธีเรารู้แล้วทิโมธีนั้นเป็น ใครอย่างไรซึ่งเป็นอยู่ในทีมของเปาโลด้วย และเปาโลก็พูดว่าในไม่ช้า นะครับข้อที่19เปาโลบอกว่าอย่าให้ทิโมธีไป แล้วก็จะมาโดยเร็ว นะครับแล้วเปาโลก็พูดถึงคุณสมบัติของ ชายคนนี้ที่ชื่อทิโมธีคือมีน้ำใจ2มีคนเอาใจใส่3มีใจรับใช้ ทั้ง3ใจนี้เป็นใจที่ พวกเราทุกคน ที่เป็นคริสเตียนควรที่จะมีน้ำใจ น้ำใจนี้หมายถึง จิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แจกจ่ายให้ นะครับ ก็ไม่เพียงแต่คิดถึงตัวเองเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ ที่ไม่ได้คิดถึง ตนแต่เห็นประโยชน์ของตน แต่คิดถึงประโยชน์ของคนอื่นนั่นเป็นน้ำใจที่ ทิโมธีมีเหมือนอย่างน้ำใจที่พระคริสต์มี นะครับ พวกเราทุกคนควรจะมีจิตใจน้ำใจแบบนี้ ต่อกันและกัน2เอาใจใส่ นะครับเปาโลบอกว่าทิโมธีเนี่ยเป็นคนที่ทำไมครับ เอา นะใจใส่ในทุกสุขนะของ พี่น้องฟิลิปปีอาจจะคอยสอบคอยถาม คอยติดต่อติดตามคำว่าเอาใจใส่ ไปถึงสนใจ นะครับโดยอาจจะถามไถ่ทุกสุขต่างๆความสนใจนั้นทั้งทุกข์และสุขในพระคัมภีร์พูด นะครับ อย่างจริง อย่างแท้จริงหมายถึงไม่ใช่ด้วยการฝืนใจเสแสร้งหรือเป็นหน้าที่แต่เป็น วิญญาณจิตที่อยู่ภายใน ที่ทิโมธีมี นั้นเป็นหัวใจจิตใจที่เราเองควรจะมีต่อพี่น้อง สอบถามทุกสุข ของพี่น้อง ดูแลสนใจความทุกข์สุขของพี่น้อง แล้วเพื่อเราจะได้ร่วม ทุกข์ร่วมสุขกัน ลักษณะที่3ของทิโมธีคือมีใจรับใช้ อยู่ในข้อที่22บอกว่าเขาได้รับใช้ร่วมกับข้าพเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐเสมือนบุตรรับใช้บิดา เราจะเห็นว่า ทิโมธีไม่เพียงแต่รับใช้ร่วมเป็นทีมใน ของ เปาโล ดูเหมือนนั้นเป็นสาวก หรือเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนที่เปาโลเทรนเขา ในการรับใช้พระเจ้าร่วมกัน แล้วขณะที่ทิโมธีไม่เพียงแต่รับใช้พระเจ้าแต่ทิโมธีคอยปรนนิบัติเปาโลด้วย เพราะว่าเปาโลอยู่ในช่วงที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพและอายุ นั้นนี่คือชีวิตของชายคนที่ชื่อทิโมธี ที่ไม่เพียงแต่รับใช้ พระเจ้า แต่ รับใช้ใครครับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองด้วย พี่น้องการรับใช้พระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี และเราจะทำได้ดีกว่าดีขึ้นเมื่อเรารับใช้พี่น้อง และปรนนิบัติพี่น้อง ผมใช้คำว่าปรนนิบัติ รับใช้กันและกัน ขอไข่ครับชายอีกคนหนึ่งที่เปาโลพูดถึงชื่อเอปาโฟดิทัสนะครับ ชายคนนี้เนี่ยได้ถูกกล่าวในฟิลิปปีบทที่4ข้อ18เป็นใคร คนนี้เนี่ยเปาโลพูดในข้อที่25เป็นเพื่อนร่วมงานแสดงว่าเดนิที่หนึ่งในทีม2เป็นเพื่อนทหารแสดงว่าทำไมครับเป็น ไปได้ว่าเขาเองเคยเป็นทหารร่วมกับเปาโลหรือเปล่าหรือว่าเป็นทหารของพระคริสต์ซึ่งเราไม่รู้แน่นอน นะ แต่รู้ว่าเป็นไปได้ว่าชายคนนี้เคยเป็นทหารมาก่อน นะ หรือรับราชการเป็นทหาร ชายคนนี้เนี่ยได้ทำอะไรบ้างเปาโลได้เร่งรัด คิดถึงฟิลิปปี จึงส่งคนนี้ไปก่อนไปหาฟิลิปปีแล้วเปาโลก็พูดถึง3สิ่งด้วยกันสำหรับ ชายคนที่ชื่อเอปาโฟรดิทัสที่จะเป็นบทเรียนสอนพวกเราวันนี้3ปอปาด้วยกัน ประการที่1คือเขาปรนนิบัติเปาโลด้านการเงิน ปรากฏนะครับอยู่ใน ข้อนะครับที่ บอกกับพวกเราว่าเขาเองนี้เนี่ยทำไมครับ รับผิดชอบช่วยเหลือในยามขัดสนข้อที่25ได้ปรนนิบัติข้าพเจ้าในยามขัดสน มาหาท่านชายคนนี้ถ้าเราอ่านย้อนกลับไปในฟิลิปปีบทที่4ข้อ18เป็นคนที่คริสตจักรฟิลิปปีส่งเขามา และนำเงินเนี่ยฝากชายคนนี้มาเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนการเงินของเปาโลนะ เพราะฉะนั้น คนนี้เป็นคนที่ไว้วางใจได้ที่รับเงินจากคริสตจักรและมาเพื่อช่วยเหลือในด้านการเงิน การรับใช้การประกาศข่าวประเสริฐ2ครับชายคนนี้เนี่ย ป่วยเกือบตายแต่พระเจ้ากรุณาโปรดเขา เขาเคยผ่านชีวิตที่อาจจะป่วยพระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร แต่ว่าเราได้เห็นถึงว่าเมื่อเขาป่วย เราได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในข้อที่27เปาโลถึงขนาดว่าเขาป่วยจริงๆหมายถึงป่วยหนักมากจนเกือบจะตายใกล้แดนประตูคนตายและ แต่พระเจ้าเนี่ยทรงพระกรุณาเขาให้เขารอด นะชีวิตของชายคนนี้ได้เคย นะรับใช้ทำไมจึงต้องเจ็บป่วย นะ ก็หนุนใจพวกเราทุกคนว่าชีวิตการรับใช้เราอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างหรือพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งที่ไม่ดีความเจ็บป่วยไข้อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา แต่ในความเจ็บป่วยไข้นั่นเองเราได้เห็นอะไรครับ พระคัมภีร์ในข้อ27ว่าพระเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเขาคือเห็นฤทธิเดช ของพระเจ้าในการที่จะช่วยเยียวยารักษา ให้เราผ่านวิกฤต ความเจ็บป่วยหรือความทุกข์ นั้นๆนะครับ ข้อคิดประการที่3ของชายคนนี้คือเขาปกป้องเปาโล นะครับ เขาปรากฏเนี่ยอยู่ว่าเขาที่เปาโลเขาเสี่ยงชีวิต นะครับ เสี่ยงชีวิตเนี่ยข้อที่30เขาเกือบสิ้นชีวิตเสียเนื่องจากการปฏิบัติงานของพระคริสต์และเขาได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อปฏิบัติ ท่านต่อข้าพเจ้าจะได้เต็มบริบูรณ์เห็นไหมเปาโลพูดถึงว่าการรับใช้ ของ ชายคนนี้เนี่ยเขาเองเคยป่วยเกือบจะตายไม่เพียงแค่นั้นเขาเอง จบไหมครับเกือบถูกฆ่าตายเพราะการที่เขาปฏิบัติพระคริสต์ และไม่เพียงแค่นั้นเปาโลยังพูดต่อในข้อที่30ว่า ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ คอยปกป้องหรือเหมือนเป็นบอดี้การ์ดให้กับเปาโลในการ รับใช้ที่ถูกส่งมาทำไมครับ โดยผ่านทางพี่น้องคริสเตียนในเมืองฟิลิปปีเราได้เห็นภาพนะชีวิตของการรับใช้เปาโลนั้นเนี่ย ไม่ใช่การรับใช้ที่ง่าย แต่เต็มไปด้วย การถูกปองร้ายการถูกลอบฆ่าการถูกการกันดารอาหารการอดอยากและรวมทั้งเรื่องอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยกัน แต่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำไมครับ เป็นเหมือนบอดี้การ์ดที่คอยช่วย ปรนนิบัติปกป้องเปาโล คนแบบนี้เนี่ยเป็นคน นะครับที่น่านับถือเปาโลพูดในตอนท้าย ข้อที่29บอกจงนับถือ คนอย่างนี้ นะ ต้อนรับเขาไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าชื่นชมชมเชย ทุกคนที่มีหัวใจ การปฏิบัติการรับใช้ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำพระวจนะของพระองค์ ผมอยากจะตั้งคำถาม นะครับ ว่าทำไมพระเจ้า จึงแต่งตั้งหรืออนุญาตให้ ชายคนที่ชื่อเอปาโฟริตัส เป็น คนที่เป็นเหมือน ทหารรักษา คอยดูแลเปาโลจากศัตรู นะ คำถามไม่ยากครับเราหาคำตอบได้ อยู่ในพระธรรมตอนนี้ ที่เราอ่านในข้อที่19ถึงข้อที่30ถ้าใครหาเจอนะครับ ช่วยเขียนตอบด้วยขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนนะครับ